สวัสดีค่ะ ทุกท่านวันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วชอบในตอนนี้นะคะ แชมพูสมุนไพรเขาค้อ ซึ่งผลิตภัณฑ์เขาค้อทะเลภู แชมพู และครีมนวดผมสมุนไพร สูตรใหม่ผสานพลังธรรมชาติ สอง ชนิด ที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้น แตกต่างจากแชมพูสมุนไพรทั่วไปคือใช้แล้วไม่ทาให้ผมแข็งแห้งอีกทั้งยังอ่อนโยน เพราะใช้ส่วนผสมหลักจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีซิลิโคน และไม่มีสารเคมีอันตราย สำหรับใครที่ไม่เคยลองใช้ผลิตภัณฑ์ แชมพู และครีมนวดผมของเขาค้อทะเลภู เขามีทั้งหมด หก สูตร หนึ่ง มะกรูดและใบบัวบก สำหรับผมขาดหลุดร่วง มะกรูดมีสาร Citronellic Acid ช่วยให้รากผมแข็งแรง ไม่หลุดร่วงง่าย สอง สูตรว่านหางจระเข้และแตงกวา สำหรับบำรุงผมนุ่มชุ่มชื้น มีน้ำหนักว่านหางจระเข้มีวิตามินอี ช่วยให้ผมนุ่ม สาม สูตรอัญชันและกะเม็ง สำหรับผมดกดำ สี่ สูตรมะคำดีควายและส้มป่อย สำหรับป้องกันและขจัดรังแคมะคาดีควาย มีสารซาปนิน ช่วยลดอาการคัน ห้า สูตรขิงและโสม สำหรับลดความมันของหนังศีรษะ พรีเมียม ขิงมีสาร gingerols ช่วยลดความมันบนหนังศีรษะและเส้นผม หก สูตรมะรุมและมะกอก สำหรับดีท็อกซ์และปกป้องผมเสียจากมลภาวะ ซึ่งแชมพูและครีมนวดผมของเขาค้อทะเลภูอ่อนโยน แนะนำสำหรับคนเป็นสิวกรอบหน้าแพ้แชมพู